สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีเด้อครับผม โค้งสุดท้ายครับ บ่าวเฒ่าจะโทรไปตามคุณปุ้ยบัวใหญ่พี่น้องครับ ให้คุณปุ้ยบัวใหญ่ย้ำให้อีกทีหนึ่งนะพี่น้องครับ ว่าแนวทางของคุณปุ้ยบัวใหญ่ครับ มีเปลี่ยนแปลงบ่ครับผม ครับ เพื่อ FC ทั้งช่องครับ พลาดบ่ได้ชมคลิปเนาะพี่น้องครับ ที่ลงแนวทางของคุณปุ้ยบัวใหญ่ไปบนและล่างพี่น้องครับ เอาจังใดก็ชมในคลิปนี้เด้อพี่น้องครับผม ครับ ถ้าไปฟังไปเบิ่งนำกัน ว่าคุณปุ้ยบัวใหญ่จะยังยืนยันตัวเก่าหรือย้ำตัวใดพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมาครับ แนวทางของคุณปุ้ยบัวใหญ่ครับ 53 35 กะมาบนเนาะพี่น้องครับ 83 กะมาล่างตรงๆ พี่น้องครับ ไปฟังนำกันครับ ว่าคุณปุ้ยจะเน้นย้ำให้ตัวใดพี่น้อง เป็นแนวทางเด้อครับผม ถ้าตัวเลขถูกใจโดนใจกะจั่งตามพี่น้อง ถ้าตัวเลขบ่ถูกใจบ่โดนใจกะผ่านเนาะพี่น้องครับผม บ่าวเฒ่านำเสนอเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่ง ซื้อลอตเตอรี่เด้อพี่น้อง แนวทางอาจจะเข้าหรือหลุดก็ได้ครับ เอาพี่น้องบ่เว้าหลายนะครับ ไปฟังนำกันว่าคุณปุ้ยจะเน้นย้ำตัวเดิมตัวเก่าบ่พี่น้องครับ เพื่อท่านใดพลาดคลิปบ่ได้ชมคลิปนะพี่น้อง ชมในคลิปนี้เลยพี่น้องครับ คุณปุ้ยจะเน้นให้บนล่างครับ ไปฟังนำกันครับ สวัสดีครับคุณปุ้ยครับ
ครับผมครับ
ครับ แอดมินบ่าวเฒ่าเด้อครับผม
ครับผมครับ
มาตามโค้งสุดท้ายครับคุณปุ้ย
ครับผม
ครับ เซียนพูดน้อยต่อยหนักนะคุณปุ้ยนะครับผม ครับ
ครับผม
FC จะเข้าใจเนาะพี่น้องว่าคุณปุ้ยเพิ่นบ่เว้าหลายเพิ่นเว้าหน่อยพี่น้องครับ บ่าวเฒ่าจะโทรมาตามให้คุณปุ้ยย้ำให้ว่า มีเปลี่ยนแปลงบ่ครับ ตัวเลขบนล่างครับ หรือยังเป็นตัวเก่า หรือคุณปุ้ยจะเด่นให้ตัวใดครับผม
ครับผม
ครับ
ยังเป็นตัวเดิมครับผมครับ
ครับ
ตัวเก่า
ตัวเก่า บนนี่ยังเป็นตัวเดิมนะคุณปุ้ย เอาบนก่อนนะครับผม
ครับผมครับ
ครับ
บนก็ยังเป็นตัวเดิมครับผม
ยังเด่น 5 คือเก่านะคุณปุ้ย
ครับผมครับ
ครับ คือบ่เปลี่ยนแปลง ตัวเด่นก็เด่น 5 คือเก่า
ครับผม บ่เปลี่ยนแปลงครับ
ครับผม หลักร้อย หลักร้อยที่คุณปุ้ยให้มาครับ หลักร้อยให้ 4 กับ 5 และเด่น 4 เปลี่ยนแปลงบ่ครับ
แม่นครับผม บ่ครับผม บ่เปลี่ยนแปลงครับ
ครับผม
เน้น 4 รอง 5 เหมือนเดิมครับ
ครับ ยังเด่น 4 รอง 5 ยังมั่นใจที่ 4 ตัวเก่าแม่นบ่ครับคุณปุ้ย
ครับผมครับ
ครับ แล้วคู่เด่นนะครับคุณปุ้ย คู่เด่นยังชอบตัวเก่าตัวเดิมบ่ครับผม
แม่นครับ คู่เด่นก็ยังตัวเก่าครับผม
ครับ
50 กับ 65 ครับผม
50 กับ 65 เนาะคุณปุ้ยนะครับผม
ครับ
65 นี่ก็เป็นเลข พ.ศ. เนาะครับคุณปุ้ย
แม่นครับ
ครับ งวดที่ผ่านมาก็มาตัวเด่นให้เนาะคุณปุ้ยเนาะ 53 35
ครับผม
ครับ ตัวเด่นยังยืนยัน 50 กับ 65
ครับผม
ครับ 41 47 69 29นี่เป็นตัวร่องเนาะครับคุณปุ้ย
แม่นครับผมครับเป็นตัวรอง
บ่มีเปลี่ยนแปลง
ครับผม
ยังมั่นใจ
ตัวเดิมครับผม
ยังชอบตัวเดิม
ครับยังมัน ครับผม
ครับผม คุณปุ้ยก็เป็นคนหนักแน่นในตัวเลขได้อพี่น้องครับได้ตัวเลขมาแต่ ที่แรกหลังจากหวยออกก็คำนวณได้เลยเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผมครับ
ครับตั้งแต่ให้บ่าวเฒ่ามานี่บ่เคยเปลี่ยนแปลงเลยพี่น้องครับให้ตัวใดคือตัวนั้นครับผมเน้นตัวใดคือตัวนั้นครับผม ถูกคือถูกผิดคือผิดเนาะครับคุณปุ้ย
แม่นครับผมครับ
ครับผมเอาแนวทางบนกะเน้นหาศูนย์กับหกหา สี่หนึ่งสี่เจ็ดหกเก้าสองเก้าเป็นตัวร่อง
ครับผม
หลักร้อยนี่เน้นซีมันบอกคุณปุ๋ยจับซีใส่ตัวเด่นเล่นมาครับผม
แม่นครับผมครับ
ครับ กะสี่หาศูนย์สี่หกหาตัวเด่นเด่นเนาะคุณปุ๋ยเนาะ
ครับผมครับ
ครับเอาครับ แล้วก็ ตัวร่องพี่น้องกะจับใส่เอาเด้อครับพี่น้องหลักร้อยครับซีหรือผู้ใดชอบหลักร้อยหาคุณพ่อคุณปุ๋ยให้หลักร้อยเด่นซีร่องหามันบอกคุณปุ๋ย
แม่นครับผมครับเน้นสี่รองหาครับหลักร้อย
ครับผม ครับกระจับใส่เอาได้อพี่น้องครับหลักร้อยกับตัวเด่นซีหรือชอบหากระจับหาใส่หลักร้อยพี่น้องครับเอาส่วนแนวทางล่างครับคุณปุ๋ย
ครับผม
ครับ ยังเด่นเด่นตัวเก่าปะครับ
ก็ ยังเน้นตัวเก่าครับผมครับ
คุณปุ๋ยให้เด่นหนึ่งมากเนาะคุณปุ๋ยเนาะ
แม่นครับผมครับ
ให้เด่นหนึ่งร่องหาครับผม
ครับผม
เอาพี่น้องครับผู้ใดฟังบ่ท่านก็จดเอาเด้อพี่น้องครับหรือหยุดละกะฟังเอาก็ได้เด้อพี่น้องครับว่าตัวใดพี่น้องครับครูเด่นคุณปุ๋ยครับยังยืนยันตัวเก่าปะครับ
ตัวเก่าครับผม12กับ13ครับ
มั่นใจที่ตัวเดิมตัวเด่นล่างเด้อพี่น้องเน้นให้ล่าง12กับ13ครับผม
ครับ
ฮะตัวร่องหาหนึ่งหาสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม
ครับผม
กับบ่เปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยนแปลงครับ
ครับงวดที่ผ่านมา83นี่ก็มาตัวร่องนะครับครับคุณปุ๋ย
แม่นครับผมครับ
งวดนี้ตัวร่องบ่าวเถากับมัก71กับ73นี่คุณปุ๋ย
ครับผม
มีสิทธิ์ไปบนบ่มีสิทธิ์ไปบนบ่ครับงวดนี้
วันนี้นี่ถ้าว่าเกตหนึ่ง เกตหนึ่งนี่เพราะว่ามันมีสิทธิ์ไปบนได้อยู่ครับผมครับว่า เกตหนึ่งเนี่ยตอนที่ผมเอาแต้มมาตัดนี่มันจะมีซ้นกันครับเป็นล่างบนครับ
ครับ
แต่ว่าเป็นนี่ผมเอาแต้มอีกสูตรหนึ่งมาคัดอีก
ครับผม
มันก็เลยหลุดลงไปครับผม
ครับ
ถ้าตามจริง71แกมันจะซ้นทั้งบนทั้งล่างเลยครับ71 ครับ
ครับ อืม ครับผม อืม 71นี่คือมีสิทธิ์ไปบน
ครับผมบนล่างนี่แหละครับผม
ครับ บนล่างครับ73นี่ 73นี่บ่ไปแม่นบ่ครับ 73 นี่
73 นี่ผมว่าอยู่ล่างแน่นอน
อยู่ล่างเนาะครับเนาะ ครับ
ครับ เพราะว่าสูตรบนผมนี่บ่มี 73 ครับ แต่คันไปบน ครับ ก็หลุดหมดเลยครับ สูตรบนครับ
ครับคุณปุ้ย ครับ กะโทรมาย้ำเด้อพี่น้องครับ เพื่อท่านใดพลาดคลิปไปเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวเฒ่าลงสองคลิปเด้อพี่น้อง คลิปบนกับคลิปแนวทางบนกับแนวทางล่างของคุณปุ้ยบัวใหญ่ครับ เพื่อท่านใดพลาดกะชมในคลิปนี้ร่วมไปเลยครับ คลิปโค้งสุดท้ายคุณปุ้ยย้ำให้นะพี่น้องครับ บ่มีเปลี่ยนแปลงเนาะครับคุณปุ้ย
บ่ครับผม ยืนยัน ครับ คำเดิมครับผม
ก็มี FC ของคุณปุ้ยหลายคนครับ เขาเจ้าก็อยากให้ย้ำให้นะครับเนาะ ให้บ่าวเฒ่าย้ำโทรตามคุณปุ้ยบัวใหญ่ว่าโค้งสุดท้ายเปลี่ยนแปลงหรือบ่เปลี่ยนแปลงหรือจังใดเนาะครับคุณปุ้ย
ครับผม
ก็ยังยืนยันเนาะครับผม
แต่ว่าเลขล่างก็ให้ครบทุกคู่ครับผม ก็อยากให้ซื้อทุกคู่แหละครับผม หกคู่ครับเลขล่างครับ
ครับ
แต่ก็ระวังตัวเก่าเลยครับผม เพราะว่ามันออกวันพฤหัสครับ
53 นี่บอกคุณปุ้ย
แม่นครับ
โอ้ ระวังตัวเก่า 53 แต่ว่าคุณปุ้ยเด่นล่างให้ 12 13 51 53 71 73 เป็นตัวรอง โอ้ ครับ ให้ระวังตัวเก่าคือ 53 เพราะงวดที่แล้วมัน 35 บนเนาะคุณปุ้ย
แม่นครับ
ครับ ตัวเด่นครับ งวดนี้ก็ถือว่าบนเด่น 4 กะเด่นมาหลายสำนักเด้อพี่น้องครับ 4 กะเด่นมาหลายสำนักครับ บนนี้บ่าวเฒ่าครับ 47 นี่ของคุณปุ้ยนี่ก็ไปชนของพี่นัท ชัยภูมิอยู่เด้อพี่น้องครับ 47 ครับผม กะชนหลายสำนักเนาะพี่น้อง 47 นี่ครับผม คุณปุ้ย ฟันธงมีตัวมักตัวชอบปะครับ บนและล่าง
บนนี่คันผมชอบเนี่ยครับ ผมจะชอบ จะเป็นติด 3 มากกว่าครับผม
บนมาครับ
ถ้าคันไอ้ล่างครับผม ล่างครับ
ล่างชอบ
ผมจะมักชอบติด 3 ครับผม
ล่างนี่คุณปุ้ยจะชอบหลักที่ติด 3 นี่พี่น้องกัน 13 53 73 ล่างนะครับผม ล่างติด 3 คุณปุ้ยว่าชอบตัวคู่ติด 3 ละบนแล้วครับผม
บนนี่ผมจะมักอยู่ 50 กับ 65 ครับผม
มักตัวเด่นเลยเนาะคุณปุ้ยเนาะ ครับ
แม่นครับผม
เอากระถาม ครับคุณปุ้ย
ตัวรองก็มีสองตัวครับผม 41 กับ 47 ครับผม
41 กับ 47 ครับ
ครับผม
ครับ เอาครับคุณปุ้ยครับ บ่าวเฒ่าก็จะรบกวนส่ำนี้เด้อคุณปุ้ยเด้อครับผม ครับ ขออวยพรเด้อคุณปุ้ยเด้อครับ ก่อนปีใหม่ครับ คุณปุ้ยขอให้สุขภาพแข็งแรงได้พี่คุณปุ้ยครับ อย่าเจ็บอย่าจนเนาะคุณปุ้ยครับ เงินไหลนองทองไหลเข้าเด้อคุณปุ้ยครับ
ครับผม
โชคดีต้อนรับปีใหม่นำกันเนาะคุณปุ้ยเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกันครับผม ครับ ว่าแนวทางของคุณปุ้ยบนล่างตัวใดครับ แนวทางของคุณปุ้ยบัวใหญ่ครับ 30 ธันวาคม 2564 ครับ เด่นบนเด่น 5 ครับ หลักร้อยเด่น 4 รอง 5 ได้ครับผม จับคู่เด่นครับ 50 65 41 47 69 29 เป็นคู่รองครับ สามตัวครับ จับหลักร้อยใส่ได้พี่น้องครับ 450 465 เป็นตัวเด่น 441 447 469 429 เป็นตัวรองเลยพี่น้อง ส่วนเด่นล่างครับ เด่น 1 รอง 5 ครับ จับคู่เด่นให้ 12 13 51 53 71 73 เป็นคู่รองเลยพี่น้องครับ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องครับ เพื่อตัวเลขถูกใจดลใจจั่งตาม ถ้าบ่ชอบให้ผ่านพี่น้องครับ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่เด้อครับผม ถ้าชอบจั่งตามครับ ถ้าบ่ชอบให้ผ่านพี่น้อง บ่าวเฒ่าขอให้ทุกคนครับ ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 ครับ อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับผม